สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเมื่อนี้สิพามา เบิ่งบอนสีสวยๆมีเสน่ห์นะคะสวยมากเลยค่ะต้นนี้ มีชื่อว่าสาวน้อยประแป้งนะคะ นี่ค่ะ สาวน้อยประแป้ง ใบก็จะมี จุดสีขาวกับสีชมพูเข้มๆ ปะปนกันไปนะคะ ส่วนกระดูกจะไม่มีนะคะ จะเป็นร่องเขียวๆไปเลยค่ะตรงนี้ค่ะ สาวน้อยประแป้ง สวยมีเสน่ห์ในตัวมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ โตแล้วนะคะอันนี้ก็ ยังเล็กอยู่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ ช่องน้องปิ่นมุกชาแนลเขาแบ่งปันให้มานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต้นไม้ที่สวนเขามีแต่บอนสีที่สวยงามมากๆค่ะ แล้วเข้าไปดูในช่องเขาก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆต่างๆเกี่ยวกับการดูแลบอนสี ซึ่งน้องเขาให้ความรู้ไว้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆลองเข้าไปติดตามชมดูได้นะคะ ส่วนนี้ก็เขาแบ่งปันให้มาค่ะสวยมากๆเลยค่ะ สวยแข็งแรงดีทุกต้นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสาวน้อยประแป้งนะคะ ต้นแข็งแรงเลยค่ะ อันนี้รู้สึกว่ารากเริ่มงอกแล้ว ถ้าว่าแล้วก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เขาก็จะต้นโตสวยกว่านี้อีกนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขา เปลี่ยนกระถางให้ปุ๋ยให้น้ำก็จะโตสวยกว่านี้เลยค่ะ เราก็จะมีต้นไม้สวยๆไว้ ชื่นชมนะคะ สำหรับแค่นี้ก็ สำหรับคลิปนี้พูดผิดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ มีต้นสาวน้อยประแป้งสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ